สวัสดีครับ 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 168 มหาพุทธคุณบารมีแดงครูครับท่านครับ เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับ 168 มหาพุทธคุณบารมีแรงครูสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ โต๊ะทำงานเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความสุขที่เราหาได้ก่อนไปลุยงานนะครับ อ่ะเคลียร์งานส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ส่งรายการ ทุกรายการให้พี่ๆเป็นที่เรียบร้อย ครบทุกท่านนะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้รับของขอให้พี่ๆใจเย็นๆกันนะครับ เพราะว่าผมส่งคิวตามลำดับ นะครับ ตกหล่นอะไรโทรหาเราได้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ รับเลขพัสดุ นะครับ โทรหาน้องได้นะครับ 0614301993 เราค่อยพูดจากันนะครับ ขาดตกบกพร่องอะไร เราพูดจากันนะครับ พี่ๆครับ วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมเหรียญดวงดีนะครับ ตอนนี้เหลือ นะครับ เหลือชุบทอง 24K ซีลเดิมแล้วก็เนื้อตะปูสังฆวานอนซีลเดิมนะพี่ๆครับ ท่านใดที่สั่งจองกับผมตั้งแต่หลักร้อยมาถึงหลักพัน วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าราคาก้าวกระโดด ถ้าเป็นเนื้อนวะ ไปแตะ 6-7 ใบเทาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 6-7 ใบเทารายการนี้ เป็นเนื้อชุบทอง 24K ใครมีรายการจองกับผมตั้งแต่หลักร้อยนะครับ บอกเลยว่ามีรายการจองตั้งแต่หลักร้อย ยังไม่ข้าม1ใบเทานะครับ ยังไม่ข้าม1ใบเทา ตอนนี้ แตะ 5-6 ใบเทาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นรายการที่ร้อนแรงมากนะครับ เหรียญดวงดีวันนี้ดูเหรียญดวงดีก่อนก็แล้วกัน วันข้างหน้าค่อยไล่ดูพญาพาลียอดบารมีทีละรายการนะครับ พี่ๆครับ ไปดูกันทีละรายการนะครับ วันนี้ เป็นเนื้อชุบทอง 24K แกะลุ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แกะลุ้นเป็นที่เรียบร้อยเพื่อดูความสวยความงามนะครับ แล้วก็เหลือซีลเดิมนะครับ พี่ๆครับ เดี๋ยวจะพาส่องกล้องลงกล้องรับชมความสวยความงามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดอยากจะกำลังหาอยู่นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังหา จองไม่ทันนะครับ รอเหรียญหลังเหรียญออกนะครับ ตอนนี้หลังเหรียญออกก็ประมาณ เกือบ2อาทิตย์นะครับ ก็ประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ร้อนแรงมากนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ร้อนแรงมาก เดี๋ยวหลังคลิปนะครับ ชมคลิปให้จบนะครับ ชมคลิปให้จบท้ายคลิปผมจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ผมจะมีกิจกรรมให้เล่น ฉลองยอดผู้ติดตาม 1,500 คนนะครับ ฉลองยอดผู้ติดตาม 1,500 คน ผมมีรายการแจกนะครับ ผมมีรายการแจก แน่นอนเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเซอร์ไพรส์แน่นอน ผมมีให้อยู่ 5 ท่านนะครับ ผมมีให้อยู่ 5 ท่านเดี๋ยว รับชมหลังคลิปนะครับ รับชมท้ายคลิป ก่อนจบคลิปก็แล้วกันนะพี่ๆครับอ่ะมาดูเหรียญดวงดีกันนะครับ เหรียญดวงดีรายการนี้เป็นรายการที่ 14 รายการจองที่ 14 เป็นเนื้อชุบทอง 24K นะครับ รายการนี้เป็นรายการสวยๆ วาระดีพิธีใหญ่นะครับ จะสร้างประมาณ 6,900 เหรียญ 1999โดยประมาณนะครับพี่ๆครับโดยประมาณนะครับเป็นชุบทอง 24K บอกเลยว่า ชุดนี้เป็นชุดทองคำนะพี่นะชุดนี้เป็นชุดทองคำเลย เหลืองเป็นทองคำเลยนะครับสวยมากนะครับสวยมากสวยจริงๆครับ ดูลักษณะของเหรียญนะฮะหลวงปู่หันข้างเป็นรูปไข่นะครับ ดูนะ โอ้โหกล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ คือถ้าเจอแสงนี่สะท้อนเป็นทองคำเลยครับเสีย คือเหรียญนี่สวยมากนะครับพี่ๆครับดูนะครับ ดูแบบนี้ก็แล้วกันนะครับลงกล้องไป กล้องไม่โฟกัสเพราะว่าเงาเกินนะครับ เห็นไหมครับเป็นเหรียญดวงดีลักษณะของเหรียญเป็นหลวงปู่หันข้างรูปไข่ โอ้โหถ้ามีเนื้อนวะมาให้พี่ๆได้รับชมนี่สวยเลยนะพี่ๆครับเพราะว่า กล้องก็จะโฟกัสดีหน่อยโทนเข้มๆหน่อยนะครับนี่คือไม่อยากแกะซีลนะครับเสียดายนะครับรายการนี้ โดยทีมงานคุณก๊อฟหนุมานนะครับด้านหลังก็จะเป็นดูนะครับ พญานาคนะครับพญานาคเจ็ดหัว ดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเลขโค้ด run number 3060นะครับ ด้านบนก็จะเป็นชื่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ โอ้โห สวยมากครับพี่ๆครับ 0614301993 ท่านใดสนใจกำลังหาวัตถุมงคลอยู่นะครับมีเหรียญดวงดียอดบารมีทั้งซีลเดิมและก็แกะแล้วนะครับ เหรียญหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับ เหรียญหมื่นหินรวยหมื่นล้านนะครับ โทรหาน้องได้นะครับ 0614301993 ยินดีแบ่งปันนะครับบอกเลยว่า วันนี้ไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณจะเสียดายคำคำนี้ใช้ได้จริงนะครับหลวงปู่ บารมีแรงมากนะครับตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่แรงขึ้นทุกรายการนะครับพี่ๆครับแรงขึ้นทุกรายการ รายการดวงดีที่รับชมอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าเนื้อ 24K นี่ตกไป5ใบเทานะครับ5ใบเทาอัพแล้วนะพี่นะ5ใบเทาอัพแล้วนะครับ เหรียญที่สวยนะครับวาระดีพิธีใหญ่ใครๆก็ต้องการนะครับตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ เริ่มมี ผู้มีจิตศรัทธาจับจองกันเป็นจำนวนมากนะครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆ เช่าหากันอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีของลอกเลียนแบบเข้ามาเยอะมากทุกรุ่นทุกรายการนะฮะคอยจับตาดูนะครับอีกประมาณ2อาทิตย์ผมว่าน่าจะเจอนะครับ จำให้แม่นนะครับถ้ามีโอกาสได้รับของแท้ไปนะครับเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ศึกษานะครับเอาไว้ดูนะครับก็จะดีนะครับเพราะว่าของลอกเลียนแบบนี้ ทุกวันนี้ไวนะครับไวแล้วก็ทำเหมือนทำเป๊ะเลยนะฮะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ พยายามทำให้เหมือนที่สุดนะครับ ของแท้ ของแท้ยังไงก็คือของแท้นะครับแต่ว่า ถ้าเอาไปเก็บไว้ก็จะดีเพราะว่าเอาไว้ศึกษานะครับเอาไว้เปรียบเทียบนะครับเอาไว้ศึกษาเอาไว้เปรียบเทียบ ดูลักษณะของเหรียญนะฮะผิวตึงๆแบบนี้รูปไข่กำลังสวยกำลังงามขึ้นสร้อยกับ1บาทพอดีเลยนะครับขึ้นสร้อยกับ1บาท เลี่ยมทอง1บาทพอดีเลยตอนนี้ ขยับแตะ6ใบเทาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากจะสั่งจองกับเรานะฮะ 0614301993 เป็นวาระไหว้ครูปี 2567 หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์เหรียญดีวาระดีพิธีใหญ่ปลุกเสกหลายวาระมากนะครับพี่ๆครับอ่ะถ่ายคลิปนะครับผมมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ผมมีรูป หลวงปู่มาแจกนะครับผมมีรูปหลวงปู่มาแจกนะครับ นี่นะฮะ รูปไว้เหน็บหน้ากระจกรถนะครับรูปไว้เหน็บหน้ากระจกรถผมมีอยู่5ใบนะครับแบ่งปัน5ใบนะครับ กิจกรรมก็คือนะครับนี่นะครับ2 3 4 5นะครับแค่รูปถ่ายนะครับแค่รูปถ่ายอย่าใช้คำว่าแค่รูปถ่ายนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ไว้เหน็บหน้ากระจกรถยนต์ไว้ติดหน้ารถยนต์นะครับ แต่ไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์เป็นกระดาษธรรมดาไว้เหน็บบนกระจกไว้หัวรถนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระครูปลัดวชิระ โสพลญาณนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทฉลองยอดผู้ติดตามเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันมาแจกกันนะครับพี่ๆครับ 0614301993 คอมเมนต์มาบอกว่ารับแล้วก็แอดไลน์บ้านเขียวผมไปได้เลยบอกว่า รับรางวัลนะครับรับรางวัล เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผมจะให้พี่ๆร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญ โอน ตามจิตศรัทธานะครับเข้า บัญชีพระธาตุหมื่นหินนะครับเข้าบัญชีพระธาตุหมื่นหินร่วมทำบุญกันก็แล้วกันแล้วแต่พี่จะโอน1บาท50 สตางค์แล้วแต่พี่แล้วแต่จิตศรัทธานะครับโอนร่วมทำบุญนะครับเข้าบัญชีพระธาตุหมื่นหินนะครับร่วมฉลอง 1,500 ผู้ติดตามนะครับ Subscribe 1,500 Subscribe ทะลุ 1,500 Subscribe แล้ว5ท่านนะครับ5ท่าน แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0614301993 ทักหาผมได้เลยบอกว่ารับรางวัลนะครับ5ท่านเท่านั้นรับรางวัลบอกว่ารับรางวัลนะครับ ส่งข้อความหาผมเลยนะครับ เพิ่มเบอร์นะครับเพิ่มเบอร์ 0614301993 ค้นหาจะขึ้นพระใหม่ไก่ชนนะครับถ้าเป็นชื่อจริงผมอนุพัฒน์ บัญชีนั้นไม่ได้ใช้งานนะครับบัญชีนั้นไม่ได้ใช้งานนะครับ ไว้หน้ารถนะครับไว้หน้ารถเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ 0614301993 เพิ่มไลน์ ค้นหาพระใหม่ไก่ชนนะครับ บอกว่ารับรางวัลนะครับ ค่าใช้จ่าย ไม่มีนะครับ ขอให้พี่ๆผมจะส่งแต่ก็ น่าจะมีค่าใช้จ่ายนะพี่นะ ค่าใช้จ่ายนะ เอาตามที่พี่ศรัทธานะครับไม่ใช่โอนเข้าบัญชีผมนะครับโอนเข้าบัญชีวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับโอนเข้าบัญชีวัดพระธาตุหมื่นหิน50 สตางค์1 บาท2 บาท3 บาทแล้วแต่พี่ศรัทธาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับร่วมทำบุญกันนะครับ5 ท่านเท่านั้นนะครับ 0614301993 ท่านใดยังไม่เข้าใจรายละเอียดโทรมาสอบถามได้นะครับ5 ใบเท่านั้นนะครับผมแจก5 ใบเท่านั้นเดี๋ยว 2,000 ยอดผู้ติดตามครบ 2,000 แจกเหมือนเดิมครับแจกเหมือนเดิมมีแจก เป็นรูปที่เอาไว้ติดหน้ารถเหน็บหน้ากระจกรถนะครับเหน็บหัวรถนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่หรือเอาตั้งไว้นะครับ บนหิ้งพระ ไว้กราบไหว้บูชานะครับเสมือนหลวงปู่ อยู่ตรงหน้าเลยนะครับเป็นรูป เต็มองค์นะครับเป็นรูปเต็มองค์หลวงปู่นะครับ 0614301993 นะครับฝากอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นเหรียญดวงดีนะครับเป็นเหรียญดวงดีวาระดีพิธีใหญ่ใครสนใจโทรมาหาผมนะครับ 0614301993 พญาพาลีตอนนี้ก็กำลังแรงนะครับกำลังแรง เพราะว่าเห็นว่ามีดารานะครับดาราเข้าไปเก็บรายการนี้นะครับทำให้ราคา ขยับขึ้นมานะครับเป็นทำให้ราคาขยับขึ้นมา อีกหนึ่งระดับเหมือนกันนะครับเหรียญพญาพาลีก็น่าจับตามองนะครับ 0614301993 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ หากไม่ถูกใจรายการไหนคำพูดวาจาใดก็ขอกราบประทานอภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับวาจาไหนไม่เหมาะสมนะครับ ข้อมูลบางข้อมูลนะครับอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับก็เรามานั่งพูดกันเรียวๆพูดกันตรงๆนะครับเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนมานั่งจิบกาแฟนั่งคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านนะพี่นะ ก็ นานาจิตตังนะครับคนชอบมีคนไม่ชอบก็มีนะครับถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้น้องด้วยนะครับ 0614301993 ทำไมพูดบ่อยจังเบอร์โทรโอ้โหน่ารำคาญ <laughs> นี่ ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ